สวัสดีค่ะ เอฟ ซี อ่ะอิ่มแล้วนะคะ เอาน้ำใส่นี้ค่ะ อิ่มแล้วอ่ะอิ่มแล้วก็เก็บก่อน <laughs> จะง่วงนอนแล้วจะง่วงนอนแล้วนะคะ จะง่วงนอนแล้วคุณลูกไปกันหมดแล้วนะคะกินข้าวกับคุณลูกนะจ๊ะต้มเห็ดให้หม่อนดีกว่าหน่อยเดียวนะ ให้หม่อนพรุ่งนี้นะจ๊ะ หม่อนมากินข้าวด้วยนะจ๊ะคุณลูกกินกันหมดแล้ว คุณลูกคุณลูกของคุณย่า คุณลูกนะคะอิ่มหมดแล้วนะจ๊ะ เอฟ ซี จ๋า อิ่มแล้วท้องอืดแล้ว อิ่มแล้วอิ่มแล้ว อ๋อมีอะไรกับน้องหญิง <laughs> ต้มเห็ดก็อร่อยนะคะ ต้มเห็ดก็อร่อย ผักนะคะเนาะ ผัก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  ผักเยอะ อืม ลูกชายคนเล็กกลับบ้านไปแล้วนะคะ พี่ชายเอาหมูกระทะให้ไปถุงหนึ่งแล้วนะไปบ้านแม่ยายนู่นแล้วนะคะเก็บของก่อนนะคะ กินหมูกระทะกันทุกวัน คุณลูกคุณแม่ เก็บขยะก่อนนะจ๊ะกินแล้วก็เก็บก่อนเด้อเก็บก่อนเด้อนะคะอิ่มแล้วอิ่มแล้ว อิ่มแล้วอิ่มแล้ว น้องหมานะจ๊ะ ไปไหนเดี๋ยวจะไปให้น้องหมา อืมปลาทูอีกนะคะเนาะ ปลาทูเค็ม อืม ปลาทูเค็มปลาทูเค็ม อืม อันนี้ต้มเห็ดต้มอะไร ต้มอะไรของหวานไม่เยอะนะคะ เอาให้หมา อืมอันนี้อะไรอีก น้ำพริกไข่เหรอ <laughs> น้ำพริกไข่เหรอ มันจะมาเป็นแฟน จะให้เห็น เกี่ยวเขาเป็นหรือเปล่า น้องหมา คนอิ่มแล้ว อืมอิ่มคนมา จะเจ้าคือ อยากจะชายเจ้า อยากจะ คือ น้ำพริกไข่ เดี๋ยว ตัวเข้าตัวใจ ความจากใจ ให้เข้ามาน้องจะทาแป้งรอ กินอิ่มแล้วง่วงนอนแล้วนะเห็นไหม อิ่มแล้วก็ง่วงนอนแล้วนะจ๊ะ เอฟ ซี คุณลูกขึ้นไปแล้วปึ๊บคุณแม่เก็บของก่อนนะจ๊ะ <laughs> คุณแม่เก็บของก่อน นี่นะคะ อิ่มอิ่มฝนก็ตกไม่ยอมหยุดเลยนะจ๊ะสวัสดีค่ะ เอฟ ซี นะคะ อ่ะอิ่มแล้วนะคะ ท้องใหญ่แล้ว ท้องใหญ่ท้องใหญ่อุ๊บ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  ร่วงร่วงร่วง ข้าวให้น้องหมาเหรอ เดี๋ยวจะไปใส่ถุงให้น้องหมา ข้าวกินข้าวต้มนะคะ โอ้ย อืม ข้าวไม่มีแช่นะคะ อันนี้ข้าวเหนียว นะ กินข้าวเหนียว ข้าวสารหมด ข้าวให้หมาใส่ข้าวให้หมา ข้าวหมาข้าวหมาข้าวน้องหมา ข้าวคนข้าวน้องหมานี่ข้าวคนนะอันนี้ข้าวสารนะ เก็บก่อนเก็บก่อน เดี๋ยวหาของใส่ถุงให้หมา หมาก็จะวิ่งมารับแต่เช้าเลยนะจ๊ะ อันนี้แม่เห็นให้จ้ะ อืม ใส่ให้หมาใส่ข้าวให้หมา เอ๊ะนะ ต้มอะไรของหวานไม่รู้ อะไร อันนี้น้ำพริกไข่ยายตำมาเลย กินน้ำนะคะเนาะ ให้หมานะไม่ให้หมานะใส่ข้าวให้หมานะ <laughs> ข้าวคนเอาอีกข้าวหมา <laughs> ข้าวตายตายตายค่ะคนดุฉันดุฉัน ขี้เกียจแล้ว กินอิ่มแล้วง่วงนอนแล้ว เก็บของเก็บของ เก็บของ อิ่มแล้วอิ่มแล้ว อิ่มท้องแล้ว เขาอ้วนแล้วทีนี้ <laughs> อ้วนอ้วนอ้วนนะ